วันนี้มารีวิวครับตู้ครบ 8 เดือน นะครับ ตู้ครบ 8 เดือนแล้วนะครับ เริ่มตั้งกับวันที่ 30 ตุลาคม 63 นะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับ นั่นคือวันที่เริ่มตั้งตู้ลูกนี้ นะครับ ก็ครบแล้ว 8 เดือนแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูว่า มันมีอะไรอยู่บ้างดีมั่ง อันไหนไม่ดีบ้างนะครับ รีวิวไม่ได้โชว์ตู้นะครับ ได้มาบอกว่าไอ้ตู้ที่ไม่มี chiller เนี่ยครับไอ้ตู้ธรรมดาเนี่ยครับ มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดก็มีแค่ skimmer ตัวหนึ่งนะครับ Curve 5นะครับนี่ตู้ไซส์24 นิ้วนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ บอกให้นิดนึงว่า สิ่งที่ผมเลี้ยงมาตลอดระยะเวลา 8 เดือน นะครับ เน้นแร่ธาตุน้ำนะครับ นี่ขนาดเน้นแร่ธาตุน้ำบางตัวยังแย่เลยนะครับ ก็บางตัวถ้าดีก็คือดีเลย ถ้าตัวไหนแย่ก็คือแย่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไปคือตู้นี้คือไม่มีเครื่องคุมอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นทำความเย็นไม่มีนะครับ ก็ได้แค่อาศัยว่าเขาอยู่ใต้แอร์นะครับ ได้อยู่ใต้แอร์ ถ้าเปิดแอร์ก็ตู้เย็นนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโปร่งนะครับ ตรงนี้ถือว่าโปร่งไม่มีนะครับ chiller ให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่มีตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับ ก็ มีอยู่เท่านี้นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับ สิ่งที่โตโตแบบ ไม่หยุดไม่หย่อน ในตู้นี้นะครับ เคนยานะครับ เคนยาออสซี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ คืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบหนึ่ง วัดความกว้างนะครับ ประมาณคืบหนึ่ง นะครับลำต้นจากวันที่มานะครับลำต้นจากวันที่มาต้นเท่าดินสอเล็กนิดเดียวสูงประมาณไม่ถึง 2 นิ้วครึ่งอะครับ ตอนนี้สูงอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ นี่ที่โตโตมากที่สุดโตแบบเห็นชัดๆในตู้นะครับรองลงมาคือเห็ดขนน้ำตาลนะครับ ได้มา 2 กอวันแรกที่เลี้ยงนะครับ ก็จะมีแค่ 2 ตัวกอละตัวที่ได้มานะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ กอนี้มีก็กลายเป็นไม่ได้เลี้ยงแอนนะครับ ก็กลายเป็น ที่นอนของการ์ตูนไปแล้วนะครับ ก็มีอยู่ 4 ตัวนะครับ 1 2 ที่เห็นนะครับ 4 ตัว นะครับ จาก 1 เป็น 4 นะครับ แล้วก็กอนี้ก็มีตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ได้มาเป็น 3 ตัว ใหญ่โตนะครับ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ที่เห็นจะๆนะครับที่มี 2 ตัวแล้วก็เคนยาออสซี่ นะครับที่โตนะครับ ส่วนขาหมูวันนี้ จำศีลมา 3 วันแล้วนะครับ จำศีลมา 3 วันแล้ว ส่วน หนอนท่อนะครับหนอนท่อตัวเนี้ย นะครับเห็นผู้เขามีอยู่นิดนึงนะครับเห็นผู้เขามีอยู่นิดนึงนี่คือผู้ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ผู้ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือเขาสลัดผู้ทิ้งไปนะครับนี่แล้วก็หายไปอยู่ประมาณนะเกือบเกือบครึ่งเดือน นะครับเกือบเกือบครึ่งเดือนก็เขาก็ โผล่ขึ้นมานะครับเป็นผู้ คือบางคนไม่รู้ว่าเอาเขาสลัดผู้ทิ้งเนี่ยอ้าวเขาตายแล้วนี่หว่าเอาเขาไปโยนทิ้งไม่ตายนะครับ ครับเขาผู้ใหม่เขาก็จะเกิดขึ้นมาเป็นผู้เล็กๆเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับความยาวประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วก็ อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยที่ได้มาก็มันไม่มีติดมาแล้วครับบังเอิญ มันได้มา มันโผล่มาจากไอเห็ดขน เห็ดขนส้มเนี่ยครับ ก็ปรากฏว่า เห็นไม่ค่อยชัดกล้องนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ก็คือได้มาก็เป็น ปลายมันออกส้มๆนิดนึงนะครับข้อนี้อันเนี้ยได้มาที่แบบไม่รู้ตัว นะครับ ก็ที่ไม่ค่อยดี ที่แล้วก็ไอ้เจ้ากอนี้นะครับ เห็ดไทยใหญ่นะครับก็โตจนแน่นเลยครับดูนะฮะแน่นเอียดเลย นะครับล้นแฝกแล้ว นะครับส่วนตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับเห็ดขนน้ำตาลแล้วก็เห็ดไทยเล็กนะครับไอ เห็ด กระดุมนะครับอันนี้กระดุม เนี่ยกระดุมเล็กนะครับแล้วก็กระดุมใหญ่กระดุมใหญ่จะดีนิดนึงกระดุมเล็กไม่ค่อยดีนะครับก็เห็ด นะครับเห็ดขนน้ำตาลไม่ค่อยดีนิดนึงในตู้นี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับความเจริญเติบโต ส่วน สาหร่ายแดงกอใหญ่นะครับตอนนี้โดนสอยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาลงมาไว้ที่กองล่างนะครับ เดี๋ยวทำไฟ เลี้ยงใหม่ โดนไอ้เจ้าตัวเนี้ยสอยนะครับทุกวันเลย นะครับ Yellow Tank ชอบมากพืชเพราะเขาเป็น สัตว์กินพืชนะครับก็จะค่อยมาตั้งตอด เนี่ยจากกอใหญ่ๆ นะครับก็เหลืออยู่กอเท่านี้นะครับเป็นของชอบของเขาว่ากันไม่ได้นะครับก็มาอัปเดตให้ดูว่าตู้ครบ8 เดือนแล้วครับก็ตะไคร่ขนเขียว บานเลยครับ บานเลยเนาะ ผมก็ไม่เคยคิดจะกำจัดนะครับก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้เพราะผมอยู่กับมันมา โอ้ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆจนถึงปัจจุบันผมก็ไม่เอาอีกเลยนะครับหลังจากที่กำจัดไปแล้วมีผลต่อพวกปะการัง เลิกครับความคิดนี้ผมเลิกเลยไม่คิดกำจัดนะครับเพียงแต่ว่าคุณคุมของเสียให้ดีแค่นั้นเองอย่าให้มากเกินไปเพราะของเสียพวกนั้นมันคืออาหารของเจ้าไอ้พวกตะไคร่นี้นะครับ คุมไว้ก็คือ การคุมก็คือคุมตัวเราอะแหละครับพูดง่ายๆอย่าให้อาหารเยอะมากเกินไป นะครับ เนี่ยทุกชีวิตที่อยู่ในตู้นี้ที่ อยู่ในตู้นี้ ก็มีตะกับนะครับที่ตั้งแต่แรกเลยที่ลงไว้คู่หนึ่งตายไปตัวหนึ่งแล้วก็ Snow Black นะครับ Snow Black สีดำเนี่ยการ์ตูนดำเนี่ย คู่เขาตายไปก็เอาการ์ตูนส้มมาอยู่แทนนะครับก็แค่เตะกันคืนเดียวนะครับอย่างที่ผมเคยเลี้ยงอ่ะคนไม่ชอบเลยผมอธิบายให้ฟังว่าปลาเขากัดกันเนี่ยนะครับเขาไล่กัดกันเนี่ยผมมาไว้กองล่างเนี่ย นะครับไว้กองล่างคืนเดียวแล้วตอนเช้าผมก็เอาตักเขาขึ้นมาอยู่ข้างบนก็รักกันดีแหละฮะดูนะครับ เห็นไหมฮะต่างสีนะครับสายพันธุ์เดียวกันแต่ต่างสีอยู่กันได้เลี้ยงกันได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าต้องเล็กตัวใหญ่ตัวนะครับอย่าให้เท่ากัน ส่วนแมนดารินอยู่ดีครับทั้งคู่เลยรักกันดีแมนดารินอย่าเลี้ยงตัวผู้2ตัวหรือตัวเมีย2ตัวไม่ได้นะครับต้องเลี้ยงตัวผู้ตัวหนึ่งกับตัวเมียอยู่ดีครับน่ารักเป็นปลาน่ารักนะครับ ต้องให้ตู้เราต้องเลี้ยง pot นะครับการที่จะมี pot ได้เนี่ย ผมถึงต้องเลี้ยงสาหร่ายแดงนะครับ ต้องเลี้ยงสาหร่ายแดงพวกนี้เขาจะมี pot ติดมาแค่ตัว2ตัวเนี่ยทิ้งไว้ในตู้เนี่ย มันก็จะขยายพันธุ์เป็นร้อยเลยนะครับเวลาล้างไส้กรองเนี่ยผ้ากรองตัวเนี้ยใยกรองตัวเนี้ย จะเห็นนะฮะ มีเป็นสิบสิบตัวเลยต้องเอามาปล่อยคืนตู้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติม <coughs> สิ่งที่เพิ่มเติมมาจากในตู้นี้ <coughs> นะครับก็มีที่ผมทำเพิ่มเติมก็คือถุง นะครับผมใช้ผ้าชีฟองบางๆเนี่ยครับเย็บเป็นถุงครอบเป็นปากท่อลงมาเพื่อเนี่ยดูแล้วครับเห็นไหมเศษผงบานเลย นะครับ เพื่อไม่ให้เศษผงพวกนี้ลงมาเยอะมากเกินไปมันคือพูดง่ายๆว่าถุงกองหยาบนะครับผมไม่ได้ซื้อไอ้ถุงเนี้ยนางเย็บเองใช้ผ้าชีฟองบางๆเนี่ย ไอ้ที่เขาไปตัดเสื้อผู้หญิงเนี่ยฮะเย็บเอานะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เอาเชือกร้อยไว้ตรงนี้ไว้นะครับ เป็นการกองหยาบนะครับก็จะล้างพร้อมไส้กรองอันเนี้ยนะครับก็เพื่อไม่ให้มันลงมาอยู่ในเนี้ยเยอะมากเกินไป นะครับ ก็เอามาให้ดูก็พยายามนะครับผมไม่มีอะไรจะสอนแล้วล่ะนะครับแล้วก็ไม่ได้สอนใครด้วยตอนนี้นะครับก็เพียงแต่อัปเดตให้ดูว่าเลี้ยงมา8เดือนเนี่ยโดยที่ไม่มี chiller เนี่ย มันสู้ไม่ได้หรอกครับที่มี chiller ถ้ามี chiller เนี่ยอุณหภูมิไม่แฝง <coughs> การเจริญเติบโตในตู้จะดีดีเกือบทุกตัวนะครับแต่ครั้นี้เราต้องทำใจว่าถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเนี่ยเลี้ยงเป็นเพื่อนกันก็คือ ไม่มี chiller เนี่ย เราก็สามารถเลี้ยงได้แค่บางตัวผมก็จะไม่หาเพิ่มเนี่ยผมก็เลี้ยงอยู่เนี่ยฮะ ลงวันแรกเท่าไหร่นะครับวันปัจจุบันผมก็เลี้ยงอยู่เท่านั้นนี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะยันตู้นี้ได้อีกกี่เดือนนะครับเพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วนะครับพวกโดยเฉพาะพวกเห็ดเนี่ยโตมากเลยครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3นิ้วต่อตัวนะครับก็ตอนนี้ เขาลามลงหินหมดแล้วนะครับเขาเดินลงมาแล้วนะครับพวกปะการังเดินได้หมดทุกตัวนะครับเขาไม่ได้อยู่บนที่ฐานแฝกแล้วนะครับเขาลงมาในหินแล้วนะครับดูให้ดีนะครับก็ไม่รู้จะแยกไงก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยก็เลี้ยงเขาไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปล่อยเขาเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะต้องยุบหรือเราจะต้องเปลี่ยนอะไรอีกแล้วนะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตู้ใหม่ ก็ยกออกไปทั้งอันเนี่ยนะฮะหินแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับก็เสริมกันไป อันนี้แล้วก็ไว้เขาอยู่อย่างเงี้ยในเมื่อมันแยกออกมาไม่ได้นะครับก็มา อัปเดตให้ฟังกันนะครับว่า8 เดือนแล้วเนี่ยเกือบปีแล้วอีก4 เดือนก็จะปีแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับโคมไฟอยู่ดีนะครับโคมไฟอยู่ดีก็ ไม่มีตัวดวงไหนขาดนะครับก็ยังอยู่กันเนี่ย8 เดือน นะครับ ก็ยังอยู่8 เดือนนะครับก็ยังอยู่ดี ไม่มีอาหารเสริมนะครับตู้นี้ไม่มีนะครับไม่มีให้อาหารเพราะผมถือว่าปะการังเนี่ยเขาอาศัยจากอาหารปลานะครับอาหารอาศัยจากอาหารปลา ไม่มีใส่เพิ่มอะไรเพิ่มเลยอาหารก็มีแค่ นั่นฮะกล่องนั้นกล่องเดียวนะครับ มีอาหารการ์ตูนทำจากพืชทำจากสัตว์นะครับและอีกอันหนึ่งเพื่อเลี้ยงแท้งเขาจะกินพวกพืชนะครับก็มีพืชซองหนึ่งสัตว์ซองหนึ่งผสมรวมกันนะครับสองซองเนี่ยผมเลี้ยงมาเนี่ย ยังไม่ได้ซื้ออาหารใหม่เลยนะครับ กี่เดือนแล้วว่า8 เดือนนะครับเนี่ยผมใช้อยู่ไอ้แค่2 ซองนะจะเลี้ยงเขานะครับ อย่าใส่ขนาดนี้บางทีไซยาโนยังมาแล้วก็ เนี่ยดูตะไคร่เขียวจริงๆถ้ารำคาญหูรำคาญตามากมากๆนะฮะไอ้ตะไคร่พวกนี้ ใช้สายยางอ่ะใส่สายยางเส้นไม่ใหญ่มากค่อยๆดูดตะไคร่ออกมานะครับ ก็ได้แล้วแต่เรา แต่อย่ากวนนะครับอย่ากวนทรายให้น้ำขุ่นไม่งั้นเดี๋ยวพวกในใต้ในเตะขึ้นมาปลาตายอีกนะครับผมก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ยุ่งไม่อะไรมันครับก็มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ก็คิดถึงกันทุกคนนะครับ ก็การคลิปในช่อง YouTube มันหายไปด้วยนะครับ ก็ จะพยายามอัปเดตให้ดูแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปทุกเดือนนะครับถ้ามีอะไรดีจริงๆผมก็อาจจะมาสอดแทรกให้นะครับ ครับสวัสดีครับ